โดยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีมอบเครื่องไม้รักษาดินแดนยิ่งชีพให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมนะครับ ช่วงบ่ายของเหล็กว่านะครับนายธีรุตสุภาวิบูลย์พ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องไม้รักษาดินแดนยิ่งชีพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวน3รายเทบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีลั่งไม้กาประกอบไปด้วยนายกองกรีชยันรัตน์ดุงโรจรารักษ์ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอไชยาเท11วาเทนายกองตรียืนยงขิดทุกผู้บังคับการกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบานนาเดิมเท13และก็ว่าเทนายกองตรีเลอพงส่วนสร้างผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอดอนซักเท10เซในฐานะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมสมควรได้รับการยกย่องให้ได้รับเครื่องไม้รักษาดินแดนยิ่งชีพเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ครับ
ค่ะทางนี้ด้วยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนได้จัดสร้างเครื่องไม้รักษาดินแดนยิ่งชีพขึ้นเป็นเครื่องไม้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยยพปร ประดิษฐานบนเครื่องไม้และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องไม้แก่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเพื่อมอบให้แก่ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนและผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิตค่ะโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้กล่าวแสดงความยินดีและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกรวมกับผู้ที่ได้รับเครื่องไม้รักษาดินแดนยิ่งชีพทั้ง3รายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีและเกียรติยศที่จะต้องรักษาไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัติของตนเองและวงตระกูลต่อไปค่ะ